สวัสดีครับผมนะครับ นะวันนี้นะครับหลังจากที่ พวกเราทำการรื้อนะฮะบายสีแท่นบายสีทุกอย่างหมดแล้วเมื่อวานนะฮะตอนตั้งแต่ช่วงบ่ายนะไปจนถึงประมาณสักสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ วันนี้พี่เสือจะมาเก็บนะฮะ ของที่ทำการแยกออกมาแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็น โฟมเนาะนะฮะ นะขยะที่เป็น วัสดุธรรมชาตินั้นเราจะเอาทิ้งหมดนะทุกคนนะฮะแล้วก็ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะฮะ สิ่งที่ต้องเก็บคือตะปูนะครับ แล้วก็โฟมนะฮะซึ่งทางคุณแม่หน่อยนะฮะ ผู้ที่ นำใบ นำบายสีมาถวายองค์ปู่เนี่ยพูดผิดพูดผิดแต่เช้าสงสัยหนาวนะครับ แม่หน่อยบอกว่าโทรมาหาพี่เสือว่า ลูกเสือนะฮะแยกตะปูนะครับแยกดอกไม้ที่เป็นอดอกไม้พลาสติกนะฮะแล้วก็แยกโฟมนะครับเก็บไปให้ด้วยนะนะครับ นะเราจะไม่ทิ้งนะฮะสามารถนำมาใช้ได้ในครั้งถัดไปนั่นเองนะครับผม นะเมื่อคืนนี้พี่เสือได้แยกเอาไว้แล้วนะฮะทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บนะฮะพี่เสือจะเอาไปเก็บไว้ที่นะบ้านเช่าก่อนนะครับผมนะ รอทำบ้านนะทำห้องเก็บของทำที่เก็บของที่บ้านใหม่เรียบร้อยนะฮะบ้านใหม่มาแล้วนะฮะ ค่อยนะย้ายมาเก็บที่บ้านของตัวเองนะครับผมนะเก็บไว้ให้แม่หน่อยนะครับผม นะก็ถือว่านะเป็นการดีมากๆเลยเนาะนะที่เราจะได้นะครับช่วยกันดูแลชุมชนนะฮะเพราะว่าการทิ้งขยะโฟมหรือว่าทิ้ง นะฮะของอะไรนะที่มันมีคมอ่ะพวกตะปูลวดอะไรที่มันอันตรายนั้นก็นะมันเป็น มันเป็นความจำเป็นที่นะเรียกอะไรไม่ควรทำเนาะนะฮะ นะเราต้องดูแลชุมชนดูแลพื้นที่นะฮะสร้าง ความสวยงามให้เกิดให้เกิดกับพื้นที่ที่เราอยู่นะฮะในละแวกหมู่บ้านจำปาดงนะกุดเรือคำนะฮะเขตเทศบาลหรือว่า นะ อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่รายล้อมตรงนี้นะฮะเราจะพยายามดูแลให้สวยงามที่สุดนะครับผม เออ โทรศัพท์พี่เสือตก <laughs> โอ้ ดีนะไม่เป็นอะไรนะฮะ นะโทรศัพท์ที่เปิดเพลงนะทุกคนนะฮะมันตกนะฮะโอ้ยเสือพาไปเอ้ยเกือบแย่แล้วนะโชคดีนะไม่ตกไอ้ตกแล้วไม่แตกนะฮะ <laughs> อันนี้จะเป็นดอกไม้นะทุกคนนะครับ อันนี้จะเป็นโฟมนะฮะ เห็นไหมฮะ นะทุกอย่างนำมาใช้ได้อีกครั้งหมดเลยนะฮะ คือแดนสวรรค์ นะเมื่อวานนี้นะทุกคนนะ เป็นความสามัคสมานสามัคคีนะฮะ นะร่วมแรงร่วมใจกันเนาะตั้งแต่ช่วง นะบ่ายสองนะที่คุณลุงลาบายสีนะฮะจุดธูปเก้าดอกลาบายสีเนาะนะแล้วเราก็ นะทยอยทยอยช่วยกันเก็บนะฮะ อุณหภูมิเช้านี้นะฮะ สิบสี่องศานะทุกคน นะเมื่อวานนั้นสิบสามนะฮะแต่วันนี้สิบสี่เนาะนะฮะ รู้สึกว่าวันนี้จะนะอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะฮะ จากคลิปที่แล้วนั้นเวลาพี่เสือพูดนั้นนะจะไม่มีควันออกปากนะเมื่อเช้านะแต่ว่าเมื่อวานนั้นนะพูดไม่ได้เลยนะควันออกปากวุบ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 นะครับ ปิดได้ไหมโอเคปิดได้นะครับ ลูกหลานปู่ห้วยแห้งตัวทั้งทรัพย์และภายใน ทรัพย์สินและภายนอก ครับผม พรุ่งนี้ เอ้า นึกว่าหายไปไหนนอนอยู่ตรงนี้นี่เอง เฮ้ยยา เฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ยยา เฮ้ยยา เมื่อกี้ลุงพันธ์ถามว่าเวรวันไหนนะ เออ เอฟ ซี นะครับนี่นะฮะตะปูเนี่ยแม่หน่อยบอกว่าให้ทำแบบนี้ไว้นะฮะนี่นี่นี่เดี๋ยวจะมาดูนะฮะ นี่นะครับ นะให้เก็บตะปูแบบนี้นะทุกคนนะเก็บใส่ขวดนะฮะ safety ดีมากเลยนะครับ นะส่วนที่เราทยอยกันเก็บเมื่อวานเนี่ยนะครับ นะเราจะเก็บ ใส่พานบ้างใส่อะไรบ้างเนาะนะฮะเดี๋ยววันนี้แหละพี่เสือจะต้องนะครับนำมาใส่ขวดนะฮะ นี่นะฮะโอ้เห็นไหมทุกคนนะเยอะเลยนะครับ นี่นะฮะวันนี้ต้อง นะหาขวดมาใส่ทั้งหมดนะฮะ ส่วนอันนี้เนี่ยพี่เฟื่องเขาเก็บไว้นะทุกคนนะฮะดอกเนี้ยนะครับ เขาบอกว่าเขาจะนะไปทดลองนะร้อยบายสีดูนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้นะถ้าใครสังเกตในคลิปหรือว่าไลฟ์สดนะฮะ ที่เรานั่งนะดึงบายสีออกมาเนี่ยนะครับมันจะมี นะครับจำนวนหนึ่งนะฮะที่แก๊งสี่ซนนะฮะเจ้าสี่แสบทั้งหลายเนี่ยนะฮะวิ่งมาเล่นนะครับแล้วก็ทำให้ ตะปูหกนะฮะ ซึ่ง เราก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเราเก็บเกลี้ยงดีไหมนะฮะ เพราะว่ามันมืดเนาะนะครับวันนี้ต้องมาสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะฮะทุกคนเนาะนะครับ เพราะว่ามันจะอันตรายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาตอนที่เรารำนะฮะหรือว่าตอนที่ เอฟ ซี เดินทางมาเนาะนะฮะ วันนี้ต้องมาสแกนพื้นที่นะครับผมนะว่า ตะปูหมดเกลี้ยงชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับ นะพูดไปก็เหลือเชื่อนะ เอฟ ซี นะฮะเป็นความมหัศจรรย์นะครับ ที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกันเนาะนะฮะ นะแค่นะช่วงบ่ายสองถึงสามทุ่มนะนะครับ เราสามารถนะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ได้หมดเกลี้ยงเลยเนาะนะครับ นะตอนนี้ก็มองเห็นนะฮะองค์ปู่ชัดเจนเลยเนาะนะครับ โอ้ท้องฟ้าสวยงามมากนะฮะ ไม่ได้สังเกตเลยนะว่าท้องฟ้าสวยจริงๆนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่เราได้มี นะครับโอกาสนะร่วมด้วยช่วยกันนะฮะตั้งแต่ช่วงสายๆไปถึงช่วงบ่าย นะครับก็คือการปลูกนะดอกดาวเรืองนะฮะรอบ นะลานองค์ปู่นะฮะชดเชยในส่วนที่นะต้นเดิมนะฮะต้นเก่านะฮะเขาจะค่อยๆเริ่มแห้งนะครับ เริ่มแก่เริ่มแห้งเนาะนะผม
แบบมูเตลูให้สุด ไม่หยุด
นี่นะปลูก นะปลูกชดเชยเข้าไปนะผมก็จะมีดาวเรืองนะครับ แล้วก็ แพงพวยนะครับผม อ่ะนะฮะทุกคนนะครับ เดี๋ยวพี่เสือจะเอาของไปเก็บที่รถต่อนะครับ หนาวหนาวหนาว สำหรับคลิปนี้ก็นะเป็นคลิปที่สองของวันนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวต้องไปหาตะปูมาเก็บขวดนะครับผม